นี้พวกเราอยู่ในเกม Liar นะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ดูทรงแล้วว่าผมน่าจะได้ดาวเยอะนะ ไหนขอดูซิ เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าผมมีดาวโคตรเยอะมากเลย ไม่มีไพ่ดาวแล้วอะ ลงไพ่มูลสามตัวแล้วกัน ไม่มีใครสงสัย นี่แน่ อู้ พระอาทิตย์ ไม่อยากได้เลย อือหือ พระอาทิตย์โคตรเยอะเลย มาหัว มองหน้าทำไม หมดแล้ว ลงด้วยกัน โกหก ไม่ ไม่ ไม่ใช่ ดาวอีกแล้ว ไม่อยากได้ แบบ จะมีใครสงสัยไหมนะ วางเลย เฮ้ย หมาไม่สงสัยเลย หมดแล้ว โกหก ไม่นะ วิววิววิว ไม่ดูดีกว่า น่ากลัว อือหือ ดาวอีกแล้ว ไม่อยากได้แล้วนะ ข้าจะเสกแมวให้เป็นหน้าดำปิ๊ดปี๋ แล้วหน้าดำปิ๊ดปี๋จริงด้วย ฮัลโหล ฟังอยู่เปล่า แมว โอเค ช่างมันเถอะ เล่นต่อ อือหือ ดาวโคตรเยอะมากเลย วาง โอเค เรื่องไพ่สามใบ ไม่ได้โกหก จมูกไม่ได้ยาว โกหก แล้วก็ไม่เชื่อ ไหนบอกว่าไม่ได้โกหก หายตัว หายตัวไปไหน เราแค่สองคนแล้วสินะ จิ้งจอกกับหมา ใครชนะ ดาวโคตรเยอะ วางดีกว่า ทำไมไม่มีดาววะ โกหก ไหนดูหน่อยสิ โกหกชัดๆ ไม่นะ เอื้อ สลบ ฉันชนะแล้ว และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย